การชำระเงินออนไลน์ การชำระเงินออนไลน์เป็นส่วนสำคัญของการทำธุรกรรมในปัจจุบัน ซึ่งมีหลายวิธีให้เลือกใช้งาน แต่ละวิธีมีขั้นตอนและเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ทั้งในด้านความสะดวกความปลอดภัยและในด้านค่าใช้จ่าย สามารถแบ่งออกได้เป็น 4 รูปแบบหลัก ดังนี้ รูปแบบที่ 1 บุคคลทั่วไป เมื่อผู้ชำระเงินทำรายการ ผู้รับเงินจะต้องทำการตรวจสอบการรับเงินเข้าบัญชีด้วยตนเอง เนื่องจากธนาคารไม่มีระบบแจ้งเตือนการรับเงิน Notification รูปแบบที่ 2 แอป Switch และ Deep Link การใช้งานแอป Switch และ Deep Link จำเป็นต้องดำเนินการสมัครกับธนาคาร และปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด โดยอาจมีค่าใช้จ่ายสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานตามข้อตกลงของธนาคาร เมื่อทำการสมัครเสร็จสิ้น เงินที่ได้รับจะเข้าบัญชีโดยตรง ซึ่งจะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมตามรายธุรกรรม Transaction โดยจะแตกต่างกันตามแต่ละธนาคาร แต่ต้องใช้เวลาในการสมัครและตรวจสอบ 3-6 เดือน รูปแบบที่ 3 Payment Gateway เป็นการชำระเงินผ่านผู้ให้บริการกลาง Payment Gateway Provider ซึ่งจะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมตามโครงสร้าง และอัตราที่ได้ตกลงกัน โดยทั่วไปจะพิจารณาตามรายธุรกรรม Transaction แต่เงินที่ได้รับจะไม่ได้เข้าสู่บัญชีโดยตรง ซึ่งจะเข้าผ่านบริการกลาง และผู้ให้บริการกลางจะโอนให้ตามช่วงเวลาที่กำหนดไว้ แต่สามารถสมัครใช้งานได้อย่างรวดเร็วใน 3-7 วัน รูปแบบที่ 4 SMS Pay คือระบบการแจ้งเตือนและยืนยันการชำระเงินผ่าน SMS ซึ่งออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัยในการตรวจสอบการชำระเงิน โดยสามารถใช้งานร่วมกับบัญชีเงินฝากทั่วไปที่มีการสมัครใช้บริการ SMS Alert สามารถใช้งานได้กับทุกธนาคาร หลักการทำงาน เมื่อมีการชำระเงินเข้าบัญชี ธนาคารจะส่งข้อความ SMS ไปยังหมายเลขที่ได้ลงทะเบียนไว้ ระบบ Smart SMS Alert จะทำหน้าที่รับข้อมูลจาก SMS ดังกล่าว และประมวลผลเพื่อบันทึกยอดการชำระเงินเข้าสู่ระบบโดยอัตโนมัติ กระบวนการนี้จะช่วยยืนยันการชำระเงินอย่างรวดเร็ว และสามารถสั่งการไปยังระบบที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับทราบว่าได้รับเงินสมบูรณ์แล้ว ซึ่งสามารถนำไปใช้ผูกกับระบบต่างๆ ได้ ขอบคุณที่ให้ความสนใจค่ะ